สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว ทานข้าวกันหรือยังครับ ได้อะไรทานกันครับ วันนี้ผมมีเมนู ว้าว ผัดกะเพราหมูสับนะครับ ใส่ถั่วฝักยาว ใส่ถั่วแปบนะครับ มีอะไรก็ใส่ไปนะครับ ผัดอร่อยอร่อยนะครับ ราดข้าวนะครับ มาครับมาครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ มาเติมพลังกันก่อนนะครับ มีอะไรก็ทานไปกินไปนะครับ นี่ผักแล้วก็มีแตงกวานะครับ ผลไม้แล้วก็มีคุณลำไยนะครับ มาครับมาครับ มาทานด้วยกันครับทุกคน กินเพื่ออยู่เนาะไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับ สู้ๆนะครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ สู้กันต่อไปครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ อยู่กับกายอยู่กับใจของตัวเองบ้างนะ อยู่กับเราบ้างใจเรานี่แหละ ตัวเรานี่แหละนะครับชำเลืองดูกายของเราว่าเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ กับการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับชำเลืองดูตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะครับชำเลืองเบาๆเนาะดูเขาเบาๆนะครับ เราก็จะพบความจริงนะครับ อยู่กับความจริงเนาะอย่าอยู่กับอดีต อย่าฝันถึงอนาคตนะครับ จงอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับกาย อยู่กับใจของเรากันบ้างนะครับ สู้ๆครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ